วัสดุสร้างสรรค์ วัสดุที่จะนำมาสร้างสรรค์งานศิลปะมีความสำคัญอย่างยิ่งและเป็นวัตถุดิบซึ่งมีมากมายอยู่รอบๆตัวเราดังนั้นผู้สร้างสรรค์ศิลปะจะต้องใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์คิดออกแบบนำมาจัดวางให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยตนเองวัสดุที่นำมาสร้างสรรค์งานศิลปะแบ่งได้4หมวดใหญ่ๆคือวัสดุเกิดจากดินวัสดุเกิดจากน้ำวัสดุเกิดจากลมและวัสดุเกิดจากไฟซึ่งวัสดุทั้งสี่นี้อาจจะนำมาใช้โดยตรงเรียกว่าวัสดุธรรมชาติหรือเกิดจากมนุษย์สังเคราะห์ขึ้นใหม่เช่นโฟมใยเคมีสังเคราะห์เป็นต้นเรียกว่าวัสดุสังเคราะห์คุณสมบัติของวัสดุสร้างสรรค์วัสดุในธรรมชาติและวัสดุสังเคราะห์มีคุณสมบัติที่สำคัญอยู่หลายประการคือ 1. มีความแข็งแล้วกลายเป็นของเหลวเช่นน้ำแข็งเป็นต้นนำมาสร้างงานประติมากรรมน้ำแข็ง 2. มีความอ่อนเหลวแล้วแห้งติดระนาบรองรับเช่นสีน้ำสีน้ำมันสีฝุ่นซึ่งความเหลวของวัสดุทำให้รูปแบบเป็นไปตามที่ต้องการด้วย 3. มีความแข็งปานกลางได้แก่พืชผักหัวเผือกหัวมันกาบกล้วยเป็นต้น วัสดุเหล่านี้เมื่อนำมาสร้างสรรค์ศิลปะแล้วจะยังคงอยู่ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น 4. มีความแข็งมากได้แก่หินเหล็กวิธีทำอาจจะต้องใช้เครื่องมือที่แข็งกว่าวัสดุมิฉะนั้นจะสลักไม่ได้ 5. มีความเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิและคุณสมบัติเฉพาะทางเคมีเช่นการหล่อโลหะหล่อขี้ผึ้งหล่อเทียนเป็นต้นวิธีการและขั้นตอนในการสร้างสรรค์ด้วยวัสดุมี4ขั้นตอนคือ 1. ขั้นเริ่มต้นแสวงหาเป็นขั้นตอนที่ผู้สร้างศิลปะจะต้องเข้าใจคุณสมบัติของวัสดุจะนำไปติดตั้งที่ไหน 2. ขั้นลงมือทำเป็นขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือและรูปแบบที่กำหนดไว้ 3. ขั้นทบทวนปรับปรุงแก้ไขเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเพราะจะได้ตรวจทานสิ่งที่ตนทำไปแล้วนั้นว่ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่องที่ควรเพิ่มเติมและแก้ไข 4. ขั้นนำไปติดตั้งตามตำแหน่งที่ต้องการทั้งนี้ผู้สร้างศิลปะอาจสลับขั้นตอนตามลักษณะงานได้ ลักษณะของรูปแบบของวัสดุสร้างสรรค์มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะไปตามกาลเวลาสรุปได้3แนวทางด้วยกันคือ 1. การเปลี่ยนแปลงไปเพราะสภาพดินฟ้าอากาศเช่นลมน้ำแผ่นดินไหวฝนเป็นต้น 2. การเปลี่ยนแปลงไปเพราะคุณภาพของวัสดุเสื่อมในตัวเอง 3. การเปลี่ยนแปลงไปเพราะความเชื่อและความนิยมของสังคม สรุปได้ว่าวัสดุมีความสำคัญต่อรูปแบบและขบวนการทางศิลปะเป็นอย่างยิ่ง และลักษณะรูปแบบจะเปลี่ยนแปลงไปเสมอตามการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว การโฆษณา การโฆษณาหรือการสื่อสารมีรูปแบบต่างๆกันมากมายดังนี้ 1. การโฆษณาทางหนังสือพิมพ์ 2. การโฆษณาทางนิตยสาร 3. การโฆษณาทางการเกษตร 4. การโฆษณาทางโทรทัศน์และวิทยุ 5. การโฆษณาทางไปรษณียบัตร 6. การโฆษณาภายในและกลางแจ้ง 7. การโฆษณาทางภาพยนตร์ การโฆษณาตามรูปแบบต่างๆนี้ปัจจุบันถือเป็นรูปแบบหนึ่งเรียกว่าศิลปะในการสื่อสาร ศิลปะในการสื่อสาร Communication Art หมายถึงรูปแบบศิลปะที่แสดงเรื่องราวและเหตุการณ์ ตลอดจนธุรกิจด้านต่างๆในสังคมอุตสาหกรรม โดยมีเป้าหมายและแผนงานที่แน่นอนเจาะจง เพื่อให้ผู้พบเห็นได้พินิจพิจารณาตัดสินใจ ทำอย่างหนึ่งอย่างใด ผลกระทบจากการโฆษณา 1. ตอบสนองผู้รับสื่อทันทีในช่วงเวลาที่จำกัดแน่นอน เช่นภาพโฆษณาการลดราคา 2. ตอบสนองภายหลังหลังจากที่ได้ใช้เวลาไตร่ตรองตามควรแก่ฐานะของตนเอง เช่นการโฆษณาสินค้าใหม่ๆ 3. มีปฏิกิริยาในทางสำนึกในด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและศีลธรรม เช่นการโฆษณาเกี่ยวกับศีลธรรมวัฒนธรรม รูปแบบการโฆษณา 1. รูปแบบที่คล้ายจริงตามที่ตาเห็น หรือจากการบันทึกด้วยกล้องถ่ายภาพ 2. รูปแบบชัดเจนตรงตามสินค้านั้นๆมักจะแสดงสีสันสดใสและดึงดูดสายตา 3. รูปแบบของการใช้ภาษาโดยตรงหรือภาพคนโดยตรง 4. รูปแบบมีความเรียบง่ายเห็นแล้วรับรู้ได้ทันที การโฆษณาและศิลปะ ศิลปะของยุคสมัยใดย่อมสะท้อนสภาพความเป็นไปของคนในสมัยนั้นความเชื่อ ในหลักการนี้ทำให้รูปแบบของการโฆษณา กลายเป็นศิลปะแขนงหนึ่งสำหรับสังคมปัจจุบันเพราะเหตุว่า มีรูปและเรื่องราวตรงตามที่เป็นจริง และสะท้อนสังคมปัจจุบัน ภาพโฆษณาในปัจจุบันกลายเป็นภาพที่คนสมัยปัจจุบันต้องการนำไปเก็บสะสมไว้ สามารถซื้อขายระหว่างกันได้เพราะมีราคาไม่แพงนัก คอมพิวเตอร์กราฟิก คอมพิวเตอร์กราฟิกหมายถึงการสร้างและจัดการกับภาพกราฟิกโดยใช้คอมพิวเตอร์ ซึ่งโดยส่วนมากจะเป็นการแสดงออกทางจอภาพและเครื่องพิมพ์ชนิดต่างๆ ประเภทของกราฟิก กราฟิกแบบบิตแมปคือมีลักษณะเป็นช่องๆเหมือนตารางแต่ละบิตก็คือส่วนหนึ่งของข้อมูลคอมพิวเตอร์ พิกเซล พิกเซลเป็นคำที่ใช้แทนองค์ประกอบของภาพ เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของภาพบิตแมปซึ่งองค์ประกอบย่อยๆ เหล่านี้เมื่อถูกรวมกันแล้วจะทำให้เกิดภาพ พิกเซลหมายถึงองค์ประกอบย่อยในไฟล์กราฟิกแบบบิตแมป วิดีโอพิกเซลหมายถึงองค์ประกอบย่อยของภาพในหน้าจอคอมพิวเตอร์ จุดหรือ dot หมายถึงความละเอียดของภาพที่พิมพ์โดยเครื่องพิมพ์แบบเลเซอร์ Aspect Ratio ของภาพคือ อัตราส่วนระหว่างจำนวนพิกเซลทางแนวขวางและจำนวนพิกเซลทางแนวดิ่งที่ใช้ในการสร้างภาพ เช่น อัตราส่วนของภาพ 800 คูณ 600 หมายถึงรูปภาพที่มี 800 พิกเซลในแนวขวางและ 600 บรรทัดพิกเซลในแนวดิ่ง นั่นคือรูปภาพจะมี Aspect Ratio ของภาพ 480,000 พิกเซล Resolution หมายถึงรายละเอียดที่อุปกรณ์แสดงกราฟิกชนิดหนึ่งที่มีอยู่ ค่า Resolution มักระบุเป็นจำนวนพิกเซลในแนวนอนคือแกน x และจำนวนพิกเซลในแนวตั้งคือแนวแกน y ดังนั้น Resolution 720 คูณ 348 จึงหมายความว่า อุปกรณ์แสดงกราฟิกชนิดนี้สามารถแสดงพิกเซลในแนวนอนได้ไม่เกิน 720 พิกเซล และแสดงพิกเซลในแนวตั้งได้ไม่เกิน 348 พิกเซล ค่า Resolution ยิ่งมากภาพจะมีความละเอียดคมชัดสูง คอมพิวเตอร์กราฟิกที่ใช้กับฟิล์มถ่ายรูปในระดับมืออาชีพจะต้องใช้ค่า Resolution สูงถึง 3,000
ฟ้าดังเปียงเปียงเสียงเขียดจะหน้ามันห้อง น้ำล้นต้นคองไปยามมองได้ปลาสะแหง ฝนตกจาก โตคันคากออกลิ่นน้ำแกง ฝนเจ้าลงมา แห้งแห้ง ยามแลงคิดฮอดผู้สาว ฟ้าแลบฟ้าลั่น ยักกุมพันไล่เมฆขลา เสียงดังปังปังลงมา เกี่ยวเทียงนาอยู่จอมปลายพาว หัวใจสะอื้นคือจังเสียงน้องลมเบา ฝนลินลงมา เจ้าเจ้า มันหนาวหัวใจอ้ายแห้ง โอ้นอฝนตกลิ้นยังหูเอื้อนกบกินเดือนยังหูอิ่มบาดว่าไอ้คิดฮอดน้องบ่มีมือสิอิ่มเป็น แต่เดือนสี่คอยคนดีฮอดเดือนห้าถ้ามาฮอดเดือนเก้ากบจนออกจากเบาบ่เห็นเจ้ากันดา อยู่ใส่ว่าฝนตกมาป่าขึ้นห้องยามมีเสียงฟ้าห้อง ฟ้าห้องน้องนั้นสิตาวมา จังแม่นตัวให้อายคอยท่าจนว่าป่าออกไข่เข้านาท่วมหลังไก่บ่เห็นจอยหอดเงาคนงามเอ้ย ฟ้าสีแจ้งแจ้งนอนตะแคงแย้งเบิ่งเจ้าของ คือจังว่าป่าถึกมอง เฮ็ดของยองอ้าปากก็ซอ มือใดเจ้าสิมา ขี้คันท่าแล้วหูบ่ น้องป่าน้ำจนเพียงคอ ยังบ่เห็นน้องเต่ามา โอ้นอฝนตกลิ้นยังหูเอื้อนกบกินเดือนยังหูอิ่มบาดว่าไอ้คิดฮอดน้องบ่มีมือสิอิ่มเป็น แต่เดือนสี่คอยคนดีฮอดเดือนห้าถ้ามาฮอดเดือนเก้ากบจนออกจากเบาบ่เห็นเจ้ากันดา อยู่ใส่ว่าฝนตกมาป่าขึ้นห้องยามมีเสียงฟ้าห้อง ฟ้าห้องน้องนั้นสิตาวมา จังแม่นตัวให้อายคอยท่าจนว่าป่าออกไข่เข้านาท่วมหลังไก่บ่เห็นจอยหอดเงาคนงามเอ้ย ฟ้าสีแจ้งแจ้งนอนตะแคงแย้งเบิ่งเจ้าของ คือจังว่าป่าถึกมอง เฮ็ดของยองอ้าปากก็ซอ มือใดเจ้าสิมา ขี้คันท่าแล้วหูบ่ น้องป่าน้ำจนเพียงคอ ยังบ่เห็นน้องเต่ามา